สำหรับในคาบชั่วโมงการบ้านนะคะ เดี๋ยวเราจะทำแบบฝึกหัดนะคะ กันต่ออีกหนึ่งหน้านะคะสำหรับในรายวิชาภาษาไทยนะคะ และเราก็จะไปทำแบบฝึกหัดนะคะ ลงสมุดในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ที่เราได้เรียนกันไปแล้วเมื่อเช้านี้นะคะ นั่นก็คือเรื่องการแบ่งกลุ่มย่อยนะคะ เป็น2กลุ่มย่อยนั่นเอง ถ้าหน้านี้เสร็จแล้วนะคะ นักเรียนดูด้านล่างเลยนะคะ ข้อ3ใหญ่ด้านล่างนะคะ เขาบอกว่าให้นักเรียนนะคะ เติมวรรณยุกต์เอกและวรรณยุกต์โทให้คำมีความหมาย คุณนัทอ่านคำสั่งอีกรอบหนึ่งนะคะ เขาบอกว่าให้นักเรียนนะคะ เติมวรรณยุกต์เอกและวรรณยุกต์โทให้มีความหมาย เขามีคำมาให้เราแล้วใช่ไหมคะ ดังนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะนำคำเหล่านี้นะคะ นักเรียนมาเติมนะคะ วรรณยุกต์ลงไปให้เขามีคำที่สมบูรณ์ขึ้นนะคะ นักเรียนดูคำแรกนะคะ คำแรกเลยคำว่า หมูบ้าน เขาให้คำว่าหมู่บ้านมา ไม่ใช่หมู่บ้านนะลูก หมู่บ้าน ดังนั้นเราต้องเติมวรรณยุกต์อะไรลงไปให้เขาคะ ระหว่างไม้เอกกับไม้โท ทำยังไงจะกลายเป็นคำว่าหมู่เอ่ย หอมออูหมู ไม้เอกหมู่ ไม้โท มู่ ต้องเติมไม้อะไรคะ
ค่ะ
ไม้เอกนะคะ เก่งมาก เติมไม้เอกลงไปได้เลย ไม้เอกหมู่นะคะ ต่อมานะคะ ในคำที่สองนะคะ ด้านล่างคำว่าหมู่บ้าน เขาให้คำว่า ต่อสูมา ที่จริงคำนี้ต้องเป็นคำว่าอะไรคะนักเรียน ต่อสู้ใช่ไหมคะเราจะเอาอะไรมาเติมเอ่ย
คุณครู
ไม้เอกหรือไม้โท
คุณครู ไม่เอก
สออูสู
ไม่โท
ไม้เอกสู่ ไม้โทสู้
คุณครูนะทำไมหนูไม่เห็นอันที่คุณครูเขียนอ่ะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะลูกนะ
ครูเขียนว่าขวาน
สักครู่นะคะ เพราะว่าในโทรศัพท์บางคนนะคะ อาจจะมองไม่เห็นนะคะ เวลาที่คุณแนทโชว์ที่หน้าจอใหญ่นะคะนำเสนอเป็นหน้าจอใหญ่นักเรียนบางคนเนี่ยก็จะเห็นเป็น หน้าจอสีดำเนาะ เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวคุณแนทจะย่อให้นะคะ เวลาทำเดี๋ยวคุณแนทจะทำเป็นหน้าจอใหญ่เนาะ ต่อมานะคะ ในคำที่สามนะคะ เขาให้คำว่าเต้าหูมา เต้าหูนะคะ ที่จริงคำนี้ต้องเป็นคำว่าอะไรลูก
อะไร
ต้องเป็นคำว่าเต้าหู้
เต้าหู้ครับ
ใช่ไหมคะ เราจะเติมไม้เอกหรือไม้โทลงไปให้มันเป็นคำว่าหู้
ใช่ค่ะ ไม่ถูก
หออูหู ไม้เอกหู ไม้โท
ไม่ถูกครับไม่ถูกค่ะ
หู้ เก่งมากค่ะ เติมไม้โทลงไปค่ะ หาใครไม่ทันบอกคุณครูได้นะคะ ต่อมานะคะคำที่ 4คำว่า เขาให้คำว่าอะไรมาคะเขาให้คำว่าชมพูมา ที่จริงคำนี้ต้องเป็นคำว่าชม ผู้
คู่
นะคะพออูภูไม้เอกผู้ไม้โทผู้ เราต้องเติมอะไรลงไปลูก
ไม่เอกครับ
โอเคค่ะไม้เอกนะคะเดี๋ยวคุณแนทเติมให้ นะคะหลังจากที่เรานะคะเติมวรรณยุกต์ให้กับคำในฝั่งซ้ายมือกันไปแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาเติมวรรณยุกต์นะคะให้ คำนะคะในฝั่งขวามือกันบ้างนักเรียนดูคำแรกนะคะ เขาให้คำว่าตูยามาที่จริงคำนี้ต้องเป็นคำว่าอะไรคะ ตู้ยาใช่ไหมคะตออูตูไม้เอกตูไม้โทตู้
ไม่โทรตู้ครับ
ไม้โทตู้นะคะเติมลงไปได้เลย
ตู้
ตู้ยา ต่อมานะคะถัดจากคำว่าตู้ยา เขาให้คำว่าอูรสมาอูรสที่จริงคำนี้ต้องเป็นคำว่า อู่รถ
ตู้รถครับ
นะคะ ออูอูไม้เอกอูไม้โทอู้ เราต้องเติมไม้เอกลงไปนั่นเอง
แม่เอกครับ
โอเคค่ะ
โทดี
อู่รถนะคะ ต่อมานะคะคำที่3นะคะที่ถัดจากคำว่าอู่รถมานะคะ เขาให้คำว่าอะไรมาลูก ผูชายนะคะผูชายที่จริงคำนี้ต้องเป็นคำว่าผู้ชายนะคะพอพึ่งออกเสียงผออูผู ไม้เอกผูไม้โทผู้ต้องเติม ไม้ โทนั่นเองนะคะเติมไม้โทลงไป
ไม้โท
และก็คำสุดท้ายนะคะ ถัดจากคำว่าผู้ชายนะคะความรู้เขาให้คำว่าความรู้มาที่จริงคำนี้ต้องเป็นคำว่าความรู้นะคะรออูรูไม้เอกรูไม้โท รู้ แสดงว่าเราต้องเติมตัวอะไรลงไปคะเติมตัววรรณยุกต์อะไรลงไปลูก
ไม่โทครับ
ไม้โทนะคะเก่งมากๆเลยนักเรียนเติมลงไปตามคุณครูได้เลย
ไม่โท
นักเรียนดูนะคะแบบฝึกหัดในหน้า 29 ของนักเรียนนะคะ ในหน้าที่ 29 จะมีทั้งหมด 2 ข้อใหญ่ใช่ไหมลูกนั่นก็คือข้อ 4 ใหญ่แล้วก็ข้อ 5 ใหญ่นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้อ 4 ใหญ่ด้านบนก่อนนะคะ นักเรียน ข้อ 4 ใหญ่ด้านบนนะคะเขาบอกว่าให้นักเรียนนะคะ เขียนคำใหม่ให้ถูกต้อง ให้นักเรียนนะคะ เขียนคำใหม่ให้ถูกต้อง โดยที่เขาอะไรลูก โดยที่เขามีรูปภาพนะคะ ตัวพยัญชนะมาให้นักเรียนนะคะ จากนั้นนะคะให้นักเรียนเนี่ยนำรูปภาพพยัญชนะนะคะ มาเขียนถอดออกให้เป็นคำนั่นเอง ดูนะคะ ภาพแรกเป็นภาพอะไรคะ เป็นภาพเสือแสดงว่าเป็นตัวพยัญชนะอะไรลูก สอเสือสอใช่ไหมคะ นักเรียนเขียนลงไปเลยนะคะ สอเสือสอ อย่าลืมสระอูด้วยนะคะ นักเรียน เขามีสระอูมาให้แล้วนะคะ นักเรียนอย่าลืมนำไปเขียนด้วย
คุณครูหนูทำเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเดี๋ยวรอเพื่อนก่อนค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะอธิบายไปทีละข้อค่ะ
เสร็จหมดแล้ว
ปิดไมโครโฟนค่ะ
เสร็จหมดแล้วทั้งข้อเลย
วันนี้รู้สึกว่าบอกให้ปิดไมโครโฟนหลายรอบมากเลยห้องเรา ต่อมานะคะ เป็นรูปอะไรเอ่ย ดอเด็กใช่ไหมคะ ดอเด็กดอนะคะ นักเรียนก็เติมดอเด็กลงไป ใครยังไม่ทำนะคะ ทำตามคุณครูได้เลย เดี๋ยวคุณครูจะค่อยๆอธิบายไปทีละข้อนะคะ สอเสือนะคะ ผสมด้วยสระอู สอ อู ดอ สูตรนะคะ คำนี้อ่านว่าสูตรนั่นเอง ต่อมานะคะ ในกรอบสี่เหลี่ยมที่2นะคะ มีรูปภาพอะไรมาให้ลูก ฝั่งขวามือ มีรูปภาพปลามาให้ใช่ไหมคะ ดังนั้นตัวพยัญชนะนะคะ ที่จะขึ้นต้นเลยตัวแรก นั่นก็คือตัว ปอปาปอนั่นเอง ปอปาปอ ผสมด้วยสระอูนะคะ แล้วก็ตามด้วยตัวพยัญชนะนอ หนูนั่นเองนะคะ คำนี้นะคะ อ่านว่าปูนนะคะ อ่านว่าปูน เวลานักเรียนสะกดคำนะคะ จะสะกดว่า ปออูนอปูนนะคะ ไปฝึกสะกดคำด้วยนะคะ นักเรียนเขียนตามคุณครูลงไปในแบบฝึกหัดของตัวเองได้เลยนะคะ ต่อมานะคะ เป็นภาพตัวพยัญชนะอะไรเอ่ย ผอพึ่งผอใช่ไหมคะ ผอพึ่งผอ นักเรียนก็เขียนตัวผอพึ่งลงไป ตามด้วยสระอูนะคะ ตัวสะกดนะคะ นั่นก็คือตัว พยัญชนะกอไก่กอนั่นเอง เขียนให้เต็มบรรทัดนะคะ นักเรียนเขามีเส้นบรรทัดมาให้แล้วนะคะ ดังนั้นเวลานักเรียนเขียนเนี่ย เขียนให้เต็มบรรทัดนะคะ ตัวบรรจงเต็มบรรทัด ต่อมานะคะ กรอบสี่เหลี่ยมที่4นะคะ เป็นภาพอะไรเอ่ย ตัวพยัญชนะลอลิงลอนะคะ นักเรียนก็เขียนลอลิงลอลงไป ลอลิง แล้วก็ตามด้วยอะไรคะ ตามด้วยสระอูนะคะ ตัวพยัญชนะที่เป็นตัวสะกดนะคะ นั่นก็คือตัวบอใบไม้นั่นเอง คำนี้นะคะจะอ่านว่าลูปนะคะ แปลว่ารูปไล้นะคะ ไม่ใช่แบบเป็นรูปภาพนะลูกนะ ลูป ลออูบอลูป นะคะ ต่อมาค่ะ กรอบสี่เหลี่ยมต่อมานะคะ นักเรียน ตัวพยัญชนะอะไรเอ่ย เป็นตัวพยัญชนะต้น ตอเต่าใช่ไหมคะ แล้วก็ผสมด้วยสระอู ตามด้วยตัวพยัญชนะนะคะ ที่เป็นตัวสะกดนั่นคือตัวมอ ม้ามอนั่นเอง เขียนลงไปได้เลยนะคะ เขียนให้เต็มบรรทัด ต่อมานะคะ ข้อสุดท้ายนะคะ รูปภาพที่เขา นำมาให้นะคะ นักเรียนที่เป็นพยัญชนะต้นนะคะ นั่นก็คือตัวฝอฝาฝอใช่ไหมลูก เราก็เขียนฝอฝาฝอลงไปได้เลยนะคะ ฝอฝาฝอ ตามด้วยสระอูนะคะ และก็ตามด้วยตัวพยัญชนะงองูนะคะ ที่เป็นตัวสะกด คำนี้นะคะ อ่านว่าฝูงนะคะ ฝอ อู งอ ฝูง นักเรียนเขียนตามลงไปได้เลยนะคะ ถ้าทำการบ้านในรายวิชาภาษาไทยเสร็จแล้วนะคะ คุณแอดออกจากสไลด์หน้านี้เลยนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นนำเสนอในรายวิชาคณิตศาสตร์ เห็นหรือยังเอ่ย เมื่อเช้านี้นะคะ เราเรียนกันไปนะคะ ในเรื่องการแบ่งกลุ่มย่อยนะคะ ออกเป็น2กลุ่มนะคะ นี่ก็คือตัวอย่างเนาะ เดี๋ยววันนี้นะคะ คุณแอจะให้นักเรียนนะคะ ลองทำลงในสมุดของตัวเอง ว่านักเรียนเนี่ยจะมีความเข้าใจมากน้อยแค่ไหนนะคะ ในเรื่องนี้ พร้อมหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเขียนวันที่กันก่อน เหมือนเดิมนะคะ นักเรียนเวลาเขียนวันที่นะคะ นักเรียนพยายามเขียนบรรทัดเดียวนะคะ ให้พอนะคะ วันนี้วันจันทร์ ที่ 31วันนี้นะคะจะเป็นวันสุดท้ายนะคะ ที่เราจะใช้เดือนพฤษภาคมนะคะ พรุ่งนี้ จะเป็นเดือนอะไรลูก เดือนมิถุนาแล้วนะคะ เดือนมิถุนายนแล้ว เขียนวันที่ลงไปในสมุดของตัวเองได้เลยนะคะ ถ้าเขียนวันที่เสร็จแล้วนะคะ นักเรียนห้ามลืมนะคะ นั่นก็คือการ ขีดอะไรลูก การขีดเส้นปิดนะคะ เส้นยาว1เส้นนะคะ ก่อนที่เราจะขึ้นในหัวข้อของโจทย์หรือว่าคำถามนั่นเองนะคะ ถ้าใครเขียนวันที่นะคะ ขีดเส้นปิดเสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กเขียน คำสั่งนะคะ ลงไปในบรรทัดต่อมาได้เลยนะคะ มองเห็นไหมคะ โอเคเนาะประมาณนี้นะคะ จะมีทั้งหมด5ข้อนะคะ ให้นักเรียนได้ทำเนาะ เดี๋ยวคุณแม่ขึ้นตัวอย่างให้นักเรียนดูก่อนนะคะ เดี๋ยวนักเรียนไม่เข้าใจ
ให้น้องวาดภาพหนูค่ะ ให้นักเรียนวาดภาพหนูค่ะ
นักเรียนคะ ลอกโจทย์ลงไปเสร็จแล้วนะคะ นักเรียนดูตัวอย่างคุณครูเลยนะคะ คุณแนทมีตัวอย่างมาให้เด็กๆได้ดูนะคะ นั่นคือตัวอย่างของคุณแนทเนี่ยเขาให้อะไรมาลูก เขาให้เลข4มาใช่ไหมคะ จากนั้นนะคะ คุณแนทก็จะมาแบ่งนะคะ ตัวเลข4เป็น2กลุ่มย่อยนะคะ กลุ่มย่อย2กลุ่มนั่นเองนะคะ ตัวเลข4นะคะ แบ่งเป็นกลุ่มย่อยได้1กับ3 1บวกกันกับ3เราได้4ไหมคะ ได้นะคะ อันนี้นะคะ คุณแนทจะเลือกตอบแค่ กลุ่มย่อยนะคะ ที่เป็นกลุ่มเดียวก่อนนะลูกนะ คุณแนทแบ่งออกเป็น1กลุ่มก่อนนะคะ
ให้เรียบร้อยนะคะ เป็นเรื่องที่เราเรียน
เขียนตามลงไปได้เลยนะคะ มีทั้งหมด 5 ข้อนะคะ คุณแอดกำหนดตัวเลขมาให้นักเรียนแล้วนะคะ เหลือแค่นักเรียนตอบนะคะ เลือกตอบที่แบ่งมาแค่1กลุ่มพอนะคะ นักเรียน มันสามารถแบ่งได้หลายกลุ่มใช่ไหมลูก เช่นกลุ่มย่อยนะคะ เลข4เนี่ยสามารถแบ่งเป็น2กับ2ก็ได้นะคะ หรือว่า4กับ0ก็ได้ แต่ว่าให้นักเรียนนะคะเลือกตอบมานะคะ ในอย่างใดอย่างหนึ่งเนาะ เช่นเหมือนที่คุณนายยกตัวอย่างนะคะ คุณนายเอา1กับ3มาแค่นี้นะคะ มีทั้งหมด5ข้อนะคะ แบบฝึกหัดในวันนี้นะคะ จะเป็นในเรื่องการแบ่งจำนวนนะคะ ที่กำหนดให้นะคะ เป็นกลุ่มย่อย2กลุ่มนั่นเอง เช่นข้อ1คุณนายให้ตัวเลขอะไรมาคะ ตัวเลข6 อะไร2ตัวที่บวกกันแล้วได้6บ้าง บางคนอาจจะตอบเป็นแบ่งเป็นกลุ่มย่อยได้1กับ5 บางคนอาจจะตอบว่าแบ่งกลุ่มย่อยได้2กับ3บางคนอาจจะตอบว่าแบ่งกลุ่มย่อยได้เป็น4กับ2ใช่ไหมคะ อย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วแต่นักเรียนจะเอามาตอบนะคะ แล้วก็ข้อ2ด้านล่างนะคะ นักเรียนคุณแอดกำหนดมาให้นะคะ เป็นตัวเลข9ใช่ไหมคะ นักเรียนก็ลองหาดูนะคะ ว่าตัวเลข2ตัวเนี่ยที่มาบวกกันแล้วได้9มีอะไรบ้าง บางคนอาจจะตอบเป็นอะไรคะ แบ่งกลุ่มย่อยได้5กับ4 บางคนอาจจะตอบว่าแบ่งกลุ่มย่อยได้1กับ8 บางคนอาจจะตอบว่าแบ่งกลุ่มย่อยได้7กับ2นะคะ อันนี้ก็แล้วแต่เลยค่ะ ไม่มีผิดนะคะ เดี๋ยวคุณแอดจะ ตรวจการบ้านนะคะ เวลาที่ผู้ปกครองเนาะส่งรูปภาพนะคะ ของแบบฝึกหัดมาให้คุณแอดนะคะ
น้องอาจจะว่าเหมือนแมวแต่คุณครูมองเป็นตูดก็ได้
เขียนลงไปได้เลยนะคะ เดี๋ยวคุณแอดจะเริ่มพาทำนะคะ ในข้อที่1เลยนะคะ ข้อที่1คุณแอดให้ตัวเลขมาใช่ไหมคะ นั่นก็คือเลขอะไรคะ เลข6นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าตัวเลข6เนี่ยสามารถแบ่งเป็นกลุ่มย่อย2กลุ่มนะคะ ได้แก่ตัวเลขอะไรบ้าง บางคนอาจจะบอกคุณแอดว่าเป็นอะไรคะ เป็น1กับ5 1กับ5ได้ไหมคะ ได้นะคะ 5กับ1ได้ไหมเอ่ย ได้เหมือนกันนะคะ2กับ4ได้ไหมคะ ได้ไหมลูก ได้นะคะ อันนี้แล้วแต่เราจะเขียนลงไปเลย ดังนั้นคุณแอดจะเขียน2กับ4แล้วกันนะคะ 2กับ4 ต่อมานะคะ ต่อมาในข้อที่2นะคะ คุณแอนให้ตัวเลขอะไรมาเอ่ย ให้ตัวเลขอะไรนักเรียนมาคะ ตัวเลข9ใช่ไหมคะ ตัวเลข9เนี่ยสามารถแบ่งเป็นกลุ่มย่อย2กลุ่ม ได้แก่ตัวเลขอะไรบ้าง อะไร2ตัวที่บวกกันแล้วได้9บ้างคะนักเรียน 5บวกกับ4ได้ไหมคะ ได้ อะไรอีกเอ่ย 6บวกกับ3ได้9ไหมคะ ได้7บวกกับ2ได้9ไหมคะ ได้นะคะ ดังนั้นนะคะ แล้วแต่เราจะยกตัวอย่างนะคะ เขียนลงไปได้เลย เช่นคุณแอดเอา6นะคะ 6กับ3แล้วกัน เวลาเราจะตรวจคำตอบทำยังไงคะ เอา6มาบวกกันกับ3ได้9จริงไหม ไหนลองบวกสิ เอา6ไว้ในใจ ชูขึ้นมา3นิ้วนะคะ นับถัดจาก6 6แล้วก็7 8 9 แสดงว่าการจัดกลุ่มย่อยของเรานะคะ 6กับ3ถูกไหมเอ่ย ถูกนะคะ ต่อมานะคะในข้อที่10สักครู่นะในข้อที่10นะคะนักเรียนข้อที่3คุณแม่พูดผิดข้อที่3นะคะคุณแม่ให้เลข10มานะคะ เดี๋ยวเราจะเอาเลข10นี้นะคะ มาแบ่งเป็นกลุ่มย่อย2กลุ่ม อะไรคะที่บวกกันแล้วได้10บ้าง5บวก5ได้ไหมคะ5กับ5ได้ไหม ได้นะคะ อะไรอีก7กับ3ได้ไหมคะ
เก้าบวก
ได้6กับ4ได้ไหมคะ ได้9กับ1ได้ไหม ได้10กับ0ได้ไหมคะ ได้อันนี้นักเรียนสามารถเลือกตอบได้เลยนะคะ คุณแอดเอา5กับ5ละกันจะได้มองเห็นภาพชัดเจนนะคะนักเรียนเขียนตามลงไปเลยนะคะ เดี๋ยวข้อ 4 กับข้อ 5 เดี๋ยวคุณแอดขออนุญาตนะคะ ใส่สไลด์ใหม่เลยสักครู่นะลูก คุณแม่ขยายตัวหนังสือให้นะคะ ข้อ 4คุณแม่ให้ตัว
คุณครูอันที่ คุณครูหนูไม่เห็นข้อที่สามของคุณครูหนูตาไปไม่ทัน
เดี๋ยวหนูเขียนก่อนละกันค่ะ ถ้าเสร็จแล้วบอกคุณครูนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะย้ายข้อ4กับข้อ5นะคะ ไปอีกสไลด์หนึ่งนะคะ เพราะว่ามันน่าจะพิมพ์ไม่พอ
คุณครูหนูเสร็จแล้วแต่ข้อ5ต่ออบตของหนูไม่พอ
ไม่พอต่อบรรทัดใหม่แล้วก็ต่อหน้าใหม่ได้เลยลูก
หนูต้องไปเริ่มหน้าใหม่
ถ้าสมมุติว่านักเรียนเขียนนะคะ
ค่ะ
แล้วไม่พอบรรทัดนั้นนะคะ นักเรียนสามารถไปต่อบรรทัดใหม่ได้เลยนะคะ ยกเว้นวันที่นะลูกนะ วันที่นะคะ ต้องพยายามเขียนนะคะ บรรทัดเดียวให้พอ เวลาเขียนนะคะ คุณแอดเห็นเด็กบางคนเนี่ยเขียนวันที่ เลยนะคะ เลยเส้นขั้นหน้ากระดาษออกมาอีกนะคะ เลยเส้นขั้นไม่ได้นะคะ นักเรียนต้องเขียนหลังจากเส้นขั้นหน้ากระดาษนะลูกนะ เสร็จหรือยังคะในข้อ4
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเดี๋ยวคุณแอดขออนุญาตต่อข้อ4นะคะ สักครู่นะลูก ข้อ4นะคะ เดี๋ยวคุณแอดต่อลงมาข้างล่างดีกว่า ต่ออบตข้อ4นะคะ คุณแอดให้เลข7มาใช่ไหมคะ เลข7แบ่งเป็นกลุ่มย่อยได้อะไรเอ่ย ได้อะไรบ้างคะ แบ่งเป็นกลุ่มย่อย2กลุ่มได้อะไรบ้าง 5กับ2ได้ไหมคะ ได้ไหมคะ ได้ อะไรอีก 3กับ4ได้ไหมคะ 3บวกกับ4ได้7ไหมเอ่ย ได้นะคะ อะไรอีก 6กับ1ได้ไหมคะ ได้ 7กับ0ได้ไหม ได้นะคะ เดี๋ยวงั้นคุณแอดเอา5กับ2แล้วกัน5กับ2นะคะ ต่อมาข้อ5นะคะ ข้อ5ของคุณแอด คุณแอดเอาตัวเลข8มาให้นะคะ คุณแอดกำหนดตัวเลข8มาให้ ข้อสุดท้ายของเรานะคะ 8 แบ่งเป็นกลุ่มย่อย2กลุ่มนะคะ ได้อะไรบ้างลูก ไหนใครตอบคุณแอดได้ 5 กับ 3 ได้ไหมคะ ได้ อะไรอีก อะไรที่บวกกัน 2 ตัวแล้วได้ 8 อีก 6 บวกกับ 2 ได้ไหมคะ 6 กับ 2 ได้ไหม ได้ 7 กับ 1 ได้ไหมคะ ได้ 4 กับ 4 ก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็น 8 กับ 0 ก็ได้ ดังนั้นคุณแอดเอา 4 กับ 4 แล้วกัน เรียบร้อยแล้วนะคะ นักเรียนเขียนตามได้เลยนะคะ นี่คือการบ้านของเรานะคะในวันนี้เนาะ อีก 5 นาทีนะคะ ก็จะหมดเวลานะคะ ในรายวิชาของชั่วโมงการบ้านของเราแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณแอดจะค้างสไลด์ไว้นะคะ นักเรียน แต่ว่าคุณแอดจะขอจบการสอนนะคะ ในชั่วโมงการบ้านไว้เท่านี้นะคะ ในวันนี้ ก่อนจากการทำยังไงคะ ขอบคุณกันหรือยังเอ่ย
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบา
ขอบคุณค่ะ
ย
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเจอกันนะคะ ในวันพรุ่งนี้นะคะ ตอนเช้า 9 โมงเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวถ้าใครยังไม่เสร็จนะคะ สามารถจดต่อได้เลยนะคะ เดี๋ยวคุณอาจะเปิดหน้าจอนะคะ
สวัสดี
ในหน้านี้ค้างไว้